ว่าเงินตรงนี้ได้สูญหายไปแล้ว แล้วก็ต้องการให้พ่อช่วยเหลือ
ฮะ
เติมเงินเข้าระบบ แล้วก็ นอกจากนั้นยังรับว่าของกลางที่โดนขโมยอ่ะที่ให้การว่าตอนแรกว่าขโมยก็คือกระเป๋าเนี่ยกับกุญแจรถเนี่ย เอาไปซุกซ่อนตรงไหนก็ว่าไปตามโดนจับข้อหาแจ้งความเนี่ย
มีแหละครับเงินผมใช้หนี้หมดแล้วครับ
เดี๋ยวจัดการให้
แล้วเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ แล้วตัวเงินมีไหมเมื่อกี้
เท่าไหร่200อ่ะ
อ๋อมีแค่นี้ แล้วเงินส่งบริษัทไปยัง
ที่ส่งอะก็คือ ยังไม่ส่ง
คือเอาไปใช้แล้ว
เอาไปใช้หนี้เขา
ไม่ได้ต้องการเอาเงินออกไม่ต้องการตัดเงินออกจากระบบใช่ไหม
ไม่ใช่คือเอาเงินตรงนี้ที่เก็บจากลูกค้าเนี่ย
ไปใช้
เอาเงินในระบบไปใช้ก่อน
ไปใช้ได้ยังไงอ่ะ
เขาก็เก็บ
อ๋อเก็บสดมา
เก็บเงินลูกค้าเก็บสดมาคือรับของมา
คือวิธีการคือเราเก็บมาแล้วเราต้องเอาเข้าฟู้ดแพนด้าถูกไหม
อ่า เออได้
แล้วก็ฟู้ดแพนด้าเนี่ยก็
เนี่ยตังอย่างเงี้ย
จะออกเป็น week ใช่ไหม
เนี่ยอย่างเนี้ยเก็บเงินลูกค้ามาแค่เนี้ย เนี่ย
2,000 กว่าบาท
เราก็ต้องให้มียอดมากกว่านี้
ในฟู้ดแพนด้าเนี่ยยังติดลบอยู่ เราก็ไม่สามารถวิ่งได้เขาก็ไม่ส่งงานให้เรา
ไม่ได้
รับงานไม่ได้
แล้วก็คือจะต้อง ปิดระบบ3 วัน
รอจนกว่าเราจะเอาเงินไปใช้เขา
แล้วจะเปิด เอาเงินใช้แล้วก็พอใช้เสร็จหลังวันโอนเงินสมมติว่าเราหยุดเราไม่มีตังค์โอนให้เขา2 วันเราไปโอนวันที่3เราก็ถัดไปอีก2 วันอีก3 วัน
เขาก็ลงโทษเราด้วยการให้ปิดระบบให้ 2 วัน
3 ครั้ง ปิดระบบ อีก2 วันก็จะ
3 ครั้งยกเลิกเลย
ยกเลิก
ทำผิดไหม
อืม
เรื่องนี้เขาไม่มีใครมาพูดเล่นหรอกรู้ป่ะ
คือ
ตอนแรกคิดว่าจะทำแล้วเป็นยังไง
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยคุยให้เดี๋ยวก็ไปทำงานให้เขา
อ๋อเรื่องนี้คือเรื่องของเรื่องอ่ะเราอ่ะโทรไปแจ้ง191
ผมก็ไม่รู้จะโทรเบอร์ไหน
โอ้ 191เนี่ยมาจากศูนย์ใหญ่ในกรุงเทพ
มันแรงอ่ะ เหรอผมไม่รู้ว่าจะโทรเบอร์ไหนนะ
แล้วเขาก็
ผมเจอพี่มอเตอร์
ขายมามันไม่มีทางหรอกที่ว่ามันจะไม่
ผมเจอพี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกโทรเลยโทรเลยอ้าวผมก็อ้าวผมก็เขาก็ทำตามแนะนำมาผมก็อ้าวโทรก็โทร
นั่น เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะทำผิดก็ต้องว่ากันไป
โอ้โห
อืม
งานเข้าอีกก็
ทั้งหมดเป็นหนี้นอกระบบเท่าไหร่
20,000
20,000เอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เล่นพนันออนไลน์เนี่ยแหละครับ
พนันอะไรอ่ะไพ่
พวกค่าขับลงอะไรเรื่อยไปเรื่องเงินรถอะไรไปเรื่อยเนี่ยครับ
นี่แหละบาคาร่า
อืม
ฮะอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็ เป็นหนี้ไปกู้เขาแต่ตอนนี้จะหมดแล้วไง
อืม
อืม
ก็เนี่ยก็หมดแล้วทำไมไม่อดทนกัดฟันสู้
เออผม
เอาแรงกายเข้าว่า
ก็พยายามกัดฟันแล้วครับแต่ว่ามันครบกำหนดแล้ว
อ่า
มันครบกำหนดแล้ว
อืม
แล้วเราบอกพ่อไม่ได้เหรอ
เพราะถ้าเกิดครบกำหนดปุ๊บมันจะดอกจะทบต้นไปอีก
อืม
อืม
มันก็จะแบบ ไม่หมดสักที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องเงินกู้เนี่ยเดี๋ยวให้ข้อมูลกับทาง
อืม
ตำรวจไว้
โอ้เดี๋ยวผมก็จะช่วยเลยเอาวันนี้วันนี้พรุ่งนี้เลยดีกว่า
ไม่ใช่เรากู้ที่ไหน
ก็กู้พวกไอ้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกเนาะ
อยู่แถวไหนล่ะ
บิ๊กซีเนี่ยครับ
บิ๊กซีอะไร
บิ๊กซีติวานนท์เนี่ย
อืม
เฮ้ยไอ้จบเดี๋ยวข้อมูลไว้แล้วก็ไปตามต่อเรื่องเนี้ย
อืม
นะเอาข้อมูลไว้เบอร์โทร
แล้วผมไปช่วยแบบเอาแบบเอาตังค์วางปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวบอกเอาใหม่เลย
อืม
เดี๋ยวนั้นเลย
แต่
อืม
เดี๋ยวนั้นเลย
สาเหตุวันนี้ที่เราโกหกเพราะเราเอาเงินเนี่ยไปเล่นการพนันออนไลน์ใช่ไหม ใช่เปล่า
เออ มันไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาเงินในเงินค่าอาหารไปทำอะไร
เงินค่าอาหารเนี่ยไปใช้หนี้
ใช้หนี้ค่าอะไร
อ่า
ค่าหนี้นอกระบบเนี่ยที่กู้มาก่อนหน้านี้
อ๋อ
มีหลักฐานการกู้เปล่า
ไม่มีหรอกครับมาเอาเงินมาสดมาให้
เฮ้ย เงินสดมาให้แล้วเขาจะเก็บตังค์เราไงอ่ะ
อ๋อ
เขาก็มาเก็บถึงเวลาเขาก็มาเก็บ
อืม
มันต้องมีใบแต่ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่
รู้เขามีสมุดที่เขา
ฮะ
อืมเสร็จเสร็จ
สมุดที่เขาเลย
แล้วเราจะรู้ไหมอ่ะ
ดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็เบื้องต้นก็ดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับ
ตัวหลังครับปีตัวหลัง
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขา
6828
โกหกเรานะครับว่ามีเหตุ
ผมหาก็มาช่วยผมเลยผมก็จะทำงานให้อยู่
ปล้นทรัพย์นะครับโดยมีคนร้าย4
งานอะไรล่ะ
ผมบอกเอาเจอตัวเลย
คนใช้มอเตอร์ไซค์ 2คันนะครับใช้อาวุธมีด
เอาตังค์ไม่ได้เพราะผมเคยขอเบอร์เขาแล้วก็ไม่มีใครเชื่อกันเนาะ
คือมีดนะครับในการจี้แล้วก็ได้เงินแล้วก็ได้ทรัพย์สินของ
เขาไม่ให้ เขาบอก อยากได้ก็มาที่มาทุกวัน
ทางผู้ต้องหาไปนะครับ
มาเก็บทุกวัน
ลงที่เกิดเหตุเจอพฤติกรรมยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ได้ทำการซักถามเบื้องต้นเนี่ยผิดวิสัยของผู้เสียหายโดยทั่วไปนะครับ
ปิดที่ไหนวะ
ก็หนึ่งก็คือ
อยู่ที่ไหนวะ ครับอยู่ที่ไหนวะ
<coughs> พูดจาวกวนนะครับสองเนี่ยพอจี้ถามในข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยไม่สามารถตอบได้
ก็ตอนเช้า
ที่ไหนที่ไหน
นะครับเช่น
ก็ที่หน้าเมเจอร์ไง
ไม่ที่ไหน
อาหารที่ไปส่ง
หน้าเมเจอร์หน่อย
ก็ไม่พบนะครับซึ่งผิดวิสัยของคน
ตรง ตลาดท่าน้ำ ตรงข้างหน้าเลย
ส่งอาหารโดยทั่วไปนะครับ เมื่อมีการ cancel เนี่ย
หน้าประจำเลยเหรอ
หน้ากำ
เขาอาจจะต้องเก็บอาหารเก็บไปให้
เช้าเลยเหรอ
ครับ
ลูกเมียกินนะครับแต่นี่คือเขาอ้าง
กินที่ไหนข้างหน่อยเหรอ
ก็กินไงตอนฉีดก็มาเขาให้มา
ว่าเขากินไปแล้วแล้วเขาก็
ซอยไหน
ไม่ใช่ครับหน้าเมเจอร์
เขวี้ยงทิ้งนะครับสินค้าก็เป็นชา
ข้างหน้าเลย เอามาเลยเหรอ
เมื่อตำรวจไปค้นหาเนี่ยก็ไม่เจอ
ใครเอาซื้อคนหนึ่งมา
นะครับ
โอเคค่ะ
สักบาทหนึ่งก็ได้ ให้เขาตัดเริ่มมันใหม่
อ๋อแสดงว่าคือเงินตัวนี้ที่เราเก็บมาเราไปใช้หมดแล้ว
ไปใช้
เราก็เลยต้องหลอกเพื่อที่ให้พ่อเนี่ยเอาเงิน
อ่า
2,000 กว่าบาทเนี่ยเข้าไปในระบบเพื่อที่เราจะได้สามารถรับงานได้ต่อ
อ่า ครับผม